พายุวิภาช่วยเติมน้ำแก้มลิงในเขตทหารทั้งสี่แห่งพื้นที่อำเภอแม่ริมเป็นแหล่งน้ำสำรองแล้งนี้หลังจากตลอดสัปดาห์เกิดฝนตกต่อเนื่องและมีพายุวิภาเข้ามาทำให้จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกต่อเนื่องล่าสุดนายจรินทร์คงศรีเจริญผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ชลประทานเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่สำรวจงานก่อสร้างแก้มลิงจำนวนสี่แห่งพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่อิทธิพลพายุวิภาพัดผ่านพื้นที่ภาคเหนือและจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เกิดฝนตกกระจายทั่วทั้งพื้นที่รวมทั้งลำน้ำแม่แตงเริ่มมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตงชลประทานเชียงใหม่จึงได้เริ่มทำการผันน้ำแม่แตงผ่านคลองส่งน้ำแม่แตงและลำน้ำธรรมชาติอื่นๆที่ไหลลงคลองชลประทานแม่แตงเข้าเก็บในโครงการก่อสร้างแก้มลิงทั้งสี่แห่งในพื้นที่ทหารของกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกค่ายตากสินจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบกและกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างร่วมกันโดยทั้งสี่แห่งจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ก่อนสิ้นฤดูฝนนี้จะสามารถกักเก็บน้ำให้เต็มความจุรวมกันจำนวน เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรโดยขณะนี้เริ่มมีการผันน้ำเข้าเก็บในแก้มลิงบางแห่งแล้วและแล้งนี้จะใช้เป็นแหล่งน้ำสำรองสำหรับการอุปโภคบริโภคและเพื่อการประปาฝั่งตะวันตกเมืองเชียงใหม่ต่อไป ธนรัตน์ เขื่อนศรีผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน